อ้าวไม่ได้ทางนี้บอกพี่ ไม่เข้าทางนี้บอก มาได้จ้ะเพื่อนจ้ะ เข้าป่าหาเห็ดจ้ะ จอดรถไปนั่น
ช่วงไหน
โอ้ยพี่นี่เขาตัดต้นไม้ลืมๆเลยเนี่ย นี่ เห็ดเรามันก็กระจายไปหมดดิตื่นเต้น เห็ดมันก็หนีหมดดิ นี่ ดู ตัดต้นไม้บึ้มๆอยู่ ไป
คนมาตัดไม้ไม่ใช่
เขาตัดต้นไม้เห็ดมันก็หนีหมดดิ เห็ดก็ ไม่เกิด
นู่น
ไป
เดินไปลองนู้นมันจะเป็นป่าชื้นหน่อย
ช่วงเนี้ยตรงไหนเขาก็ตัดไม้พี่ตอนเนี้ย
มันแรงไง
ตัดทุกป่าเลย โอ้ยจะเจอว่าเพื่อนจ๊ะสักดอกสองดอกเนี่ย คนอื่นเขาเก็บกันลืมๆเลย บ้านเราเนี่ย Saosurin อยู่ทูริงเกนเนี่ย แถว เนี่ย แรงมากเลยจ้ะปีนี้เนี่ย วันนี้ฝนก็ตกด้วยจ้ะแต่ว่าตกนิดหน่อยเอง ไม่ตกหนักๆเลย เพื่อนๆจ้ะ ไป ตามไปดูกันจ้ะ ป่านี้ Saosurin ก็ไม่เคยมาหรอกพี่บัวพามา นี่ ป่าเนี้ยไม่เคยมา มาครั้งแรก <laughs> ดอกเบลอดอกเบลอ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆจ๋าป่าสวยๆนะ มันก็ชื้นอยู่นะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่านี่ก็เดินมานานแล้วนะยังไม่ได้เจอสักดอกเลยจ้ะเพื่อนจ๋าเอ๊ เจอไหมพี่บัว แปลกมากเลยเพื่อนจ๋าดู สวยนะป่านี้สวยสวย นี่ มอสก็เขียวเขียวเลยเด้อ ไม่เจอสักดอกเลยจ้าเพื่อนจ๋า เออ ตามไปจ้ะเพื่อนๆจ้ะไปดูว่า Saosurin จะได้สักดอกอยู่บ่ เนาะ จะได้สักดอกอยู่บ่เนาะ เนี่ยมันก็เขียวชอุ่มเลยเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยมอสเนี่ยเขียวเนี่ย มอสเขียวเลยจ้ะนี่ นะ ป่าก็สวยสวย ป่าสวยจริงๆแหละ เนาะพี่เนาะ
ก็เฮ็ด ฝรั่งมันชอบเกิด เพชรมันลูน
อือฮะมาโรเน่นเนาะอยากจะเก็บมาโรเน่นอ่ะ อยากเก็บอ่ะ อร่อยกรุบๆเนาะ คือมันสิ้นสุดแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยป่าเนี้ย
ไปทางนู้นอีก
เอาเหรอ
พี่มองดู
ไม่น่าจะมีเราไปป่าอื่น
แล้วไม่มี ไปป่าอื่น
ไป ป่านี้ไม่มีเดี๋ยว Saosurin ไปป่าใหม่จ้ะเนาะ เห็ดอะไร ดอกแรกไปดูดิเห็ดอะไรโอ้ฟิฟลิงนั่นแหละ
เซฟลิงเออว่ะ
ใช่บ่เนาะ
ใช่
ใช่เก็บเก็บเก็บโอ้ยดอกแรก
เนี่ย ใช่ไหมวะใช่ไหม
เออ ใช่ไหมไม่รู้
ใช่นะ
<laughs> จังเลย เนาะ ปีนี้น่าสงสารจังเลยล่ะพี่ ไปต่อไปต่อไป
สงสารคนหาเฮ็ด
เออสงสารคนหาเห็ดเนาะ ไปต่อไปต่อ ป่าใหม่ป่าใหม่ไปป่าใหม่จ้ะ